ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดวงจันทร์ต้องเข้าแข่งขันกับดาวเคราะห์ X เพื่อทำให้ดาวพฤหัสกลับเข้าสู่ระบบสุริยะ จากที่เขาถูกขับไล่ออกไปเหล่าดวงจันทร์ของระบบสุริยะจะสามารถชนะศัตรูที่เกรงขามได้หรือไม่
กฎของเกมสุดท้ายที่ทุกดาวควรจะปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าคุณถูกดาวเคราะห์น้อยชน หรือว่ายอมแพ้ หรือไม่ทำอะไรเลยในเกม ทีมไหนคัดผู้เล่นออกได้หมดก่อน ทีมนั้นก็เป็นผู้ชนะ
เราจะชนะได้จริงๆใช่ไหม
โอเค ก็ไม่แย่มาก ดาวเคราะห์ X เป้าค่อนข้างใหญ่ ขณะที่เขาต้องโยนโดนพวกเราทั้งหมด แต่ว่าเราโยนใส่เขาครั้งเดียวก็ชนะแล้ว
อย่าประมาทเขาเชียวลูน่า เกมที่แล้วมันสอนอะไรเราไว้จำได้ไหม
เธอพูดถูก ดาวเคราะห์ X เขาเร็วมาก และเขาก็รู้จักพวกเราดวงจันทร์ทุกดวง เขาอาจจะใช้ความเหลิงของเราเป็นข้อได้เปรียบ
และหน้าที่ของเราคือต้องปกป้องดวงจันทร์ดวงน้อย
นายมีแผนไหมแกนิมิด
ฉันจะจัดการเขาเองพวกนายทุกดาวยอมแพ้และปล่อยฉันลุยเหอะ
แกนิมิดแต่
อ่า นายช่วยเลิกเสียสละตัวเองไปอย่างนั้นได้ไหม
ฉันไม่เข้าใจว่านายพูดอะไรไอโอ
ฉันรู้ว่านายกลัว พวกเราก็ด้วย แต่สิ่งที่ต้องทำมากกว่าเข้มแข็งในฐานะผู้นำ
มัน คืออะไรอ่ะ
ขวัญกำลังใจปกป้องพวกเรา นายแคร์พวกเรา และเกมนี้มันยากขึ้นกว่าเดิม เราต้องร่วมมือกันกว่าเดิมพพวกเราทุกดาว เขาพูดถูกแกนิมิด
แล้วนายว่าไง
ยูโรปา ลูน่าและไทรทัน ฉันอยากให้พวกนายทั้งสามปกป้องดวงจันทร์ที่มีขนาดน้อยกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร ถ้าเกิดว่าทุกดาวเริ่มไม่ไหว นายต้องยอมแพ้ทันที และดวงจันทร์ที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรมาเป็นแนวรุกกับฉัน เข้าใจไหม
รับทราบ
อ่าเราอยู่ตำแหน่งสำรองสินะ
ใช่ ฉันว่าเราโชคดีมากที่เราอยู่ตรงนี้ฉันกลัวมาก
ฉันกลัว
ไม่ได้ส่วนตัวนะแกนิมีด
เหมือนกันเพื่อน
เออฉันไม่ชอบเลยดวงจันทร์ฉันอยู่ฝ่ายนั้น
ใช่ ทำไมเราถึงทำแบบนี้อีก
ก็ฉันไม่ได้เปลี่ยนชื่อและสิ่งต่างๆนายไม่ไม่ นายไม่เข้าใจหรอกเนปจูน
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยเออ X นายช่วยออมแรงด้วยได้ไหม
เริ่มได้
เอ้ย ระวัง
ไม่มีทางจัดการได้ในคราวเดียวเหรอ
โทษทางสิแนวรุกของเราพังแล้ว
เราต้องทำไง
เราต้องสู้ต่อนะ
<coughs> เออพวกฉันเข้าใจนะว่าพวกนายอยากสู้กับฉันกลับได้แต่ฉันไม่อยากแพ้ศึกนี้งั้น จีจี
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำแบบนี้
X อย่านะ
เพื่อนเพื่อนรอเดี๋ยวก่อน
แกนิมีด
ฉันว่า การเป็นผู้นำมันไม่น่าสนุกเอาซะเลยนะ
พวกนายโอเคไหม
ไม่ดีเลยไททัน
ไม่ แกนิมีด
ลูน่า
เอาเลย
โอ้
ดูท่าไม่ดีแล้วนะยูโรป้าจะเอาไงต่อเลย
ฉันขอให้ทุกคนยอมแพ้
ไม่
เราไม่เอา ยูโรป้า
ไม่
เอาสิ
ฟังฉันนะเราสู้เขาไม่ได้อย่าเอาแต่ใจ แล้วทำตามซะโอเค ตอนนี้เลย เรายอมแพ้
ฉันยอมแพ้
นายชนะแล้วเอ็กซ์
และเธอ
ฮะ คิดว่าฉันกลัวนายงั้นเหรอโธ่ ฉันจัดการนายได้เพียงแค่มอง
และเป็นไงล่ะฉันชนะโอ้โห ฉันเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะเคลัสเออ เค เคลัส
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้
โหไม่เอาสิทำหน้าแบบนั้นทำไมนี่ฉันฉัน ฉันโดนโยนออกไปมานานนะจะสมควรได้สิ
X ช่วยเลิกเหลวไหลจะได้ไหมฉันต้องแน่ใจว่าดวงจันทร์ของฉันครบหรือเปล่านายไม่ได้ทำลายพวกเขาใช่ไหม
ฉัน ไม่ไม่เอาหน้ามันแหงอยู่แล้วสิ
เดี๋ยวโปรเทสอยู่ไหน
โปรเทียส นาย นายไม่ยอมแพ้เหรอ
ไม่ ผมไม่ยอม
นี่พอดีกว่าเจ้าตัวน้อยปล่อยดาวเคราะห์น้อยนั่นแหละ
คุณทำร้ายแกนิมีดกับยูโรป้าและทุกๆดาว พวกเขากล้าจะยืนหยัดเพื่อคุณแม้ตัวพวกเขาจะเล็กและคุณเอาแต่ทำร้ายพวกเขาผมไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณอีกแล้ว
แต่แต่ ทุกอย่างที่ฉันเคยโดน
คุณแค่อยากแก้แค้นเพราะคุณเจ็บ แต่คุณไม่คิดจะพูดกับดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์เลยแม้แต่นิดเดียวไม่พูดกับใครเลย
โปรเทียส พวกมันทำร้ายฉัน
แต่คุณทำร้ายพวกเรา มันคงคุ้มมากสินะ
ฉัน หวังว่านายจะยกโทษให้นะเพื่อน
X เดี๋ยว
คุณแค่อยากแก้แค้นเพราะคุณเจ็บ แต่คุณไม่คิดจะพูดกับดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์เลยไม่พูดกับใครเลย และคุณทำร้ายเรา
ว้าวดาวดาวดาวเคราะห์ X ไง ดาวพฤหัสทททำไมนายถึงอยู่นี่เพื่อนของฉันบอกกับฉันฉันไม่คิดจะพูดกับนายฉันเลย มาหานายฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะพูดเหรอใช่ฉันรู้แล้วล่ะ แค่บอกเรื่องของนายมาหน่อย คือนาย ลืมฉันจริงไหมจริงจังนายคิดงั้นจริงเหรอนายไม่เคยตามหาฉันเลยฉัน ทำไม่ได้ คือฉัน กลัวดวงอาทิตย์และถ้าฉันเคลื่อนไหวดาวเคราะห์หินจะเป็นอันตรายได้ <laughs> อย่าทำเป็นห่วงเลยนะฉันห่วงสิหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดฉันอยากจะเปลี่ยนเพื่อให้ระบบสุริยะเสถียรฉันเลยต้องช่วยช่วยอะไม่เอาสิดวงอาทิตย์เขาก็ทำได้นะดวงอาทิตย์เขาทำไม่ได้ฉันเลยใช้แรงโน้มถ่วงของฉันคุมดาวเคราะห์น้อยไว้แต่สุดท้ายดาวเคราะห์น้อยหลายดวงก็พุ่งใส่ดาวเคราะห์หินจนเหลือดาวเคราะห์หินแค่สี่ดวงที่รอดมาแล้ว หนึ่งในนั้นสร้างชีวิตเดี๋ยว นายคุม ทั้งแถบดาวเคราะห์น้อยหมดเหรอ ตลอด สี่พัน ล้านปีนั่นเหรอ ฉันขอโทษ X ฉันไม่ได้จะแก้ตัวอะไรเลยฉัน ฉันพยายามจะเปลี่ยนหลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ฉันก็รู้ว่าไม่มีอะไรทดแทนสิ่งที่พลาดได้ ไม่ ไม่มีอะไรแทนสิ่งที่นายทำได้ น นายต้องกลับไปและปกป้องทุกๆดาวนะ ฮะดวงจันทร์ของนายแกนิมิด ที่แรกเขาทำฉันนึกถึงตอนนายยังเด็ก แต่ฉันคิดว่าเขาโตขึ้น เขารู้จักที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นผู้นำที่ดี เหมือนนายแต่ฉัน เป็นต้นเหตุของความพินาศทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายแล้วดาวพฤหัสนายเลิก โทษตัวเองได้แล้วแล้วก็ กลับไป โอเค ถ้านั่นทำให้นายมีค่า นายกลับไปอยู่ที่ของนายซะ
เดี๋ยว นายไปไหน เอ็กซ์ นายอย่าไปเลยนะ เรามีที่ว่างให้นายได้ กลับไปกับฉันได้ไหม ขอร้อง
ฉันทำไม่ได้หรอก โอเค พวกนายอยู่ดีมานานแล้ว และฉันไม่คู่ควร
ไม่ได้สิ มันเป็นความผิดของฉัน ฉัน ฉันทำให้นายได้นะเรา
ใจเย็น โอเค ฉันสบายมาก ในระบบสุริยะยังมีหลายอย่างที่ต้องมี ดาวพฤหัสคอยปกป้องดาวเคราะห์ดวงน้อย ฉันคงจะเป็นแบบนั้นได้ ในที่ไหนสักแห่ง X ฉันขอโทษ ความโกรธของนาย ความโดดเดี่ยวของนาย มันเป็นเพราะฉันเอง บางที มันไม่สำคัญแล้วว่าฉันคือใคร
พาเขาไปด้วย
นายจะได้ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีก ไว้เจอกันนะดาวพฤหัส ลาก่อน X
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร